ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับอาครับมื้อนี้นะครับทางช่องเฮานะครับ ทางแอดวิไลสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางกับสุดสรุป ของคุณพ่อเซียนเอเฮครับอ่านี่มื้อนี้นะครับคุณพ่อ อ่าบ่ได้เอาควายออกไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ อ่าเนื่องจากควายงามพ่อนะครับคลอดลูกใหม่ นะครับมื้อนี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่า อ่าคุณพ่อก็เลยบ่ได้เอาไป เลี้ยงข้างนอกนะครับ อ่ามื้อนี้มาพบมาเจอกัน สิมาเอาสุดสรุป โค้งสุดท้ายฝากตอน เอฟ ซี กันเลยนะครับ คุณพ่อเซียนเอเฮ อ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องเฮานะครับเข้ามาเบิ่งมาชมมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อันนี้เป็นควายเผือกนะครับที่คุณพ่ออ่านำไปแข่งได้อันดับสองของจังหวัดนะครับ อ่าเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เบิ่งกัน นะครับมื้อนี้ อ่ามากินข้าวงายนำคุณพ่อนะครับอ้อมน้อง นะครับมื้อนี้คุณพ่อได้ โชคหมันควายก็ออกลูกม้าก็ออกลูก พ่อว่าเลขก็สิออกถือพร้อมมาสั่นพ่อว่า อางวดนี้มีแต่แนวมันๆพ่อว่านะครับ อาจจะได้เฮาไปล่อ รุ่นโค้งสุดท้ายนำกัน ว่าพ่อสิฟันเน้นให้เป็นตัวใดนะครับ
ดีค่
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดี
เออหวัดดีหวั
ะ
ครับ
ดดีมาเออทุกทุกคน
ครับพ่อ ครับ
ที่ทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้มาฮอดบ้านคุณพ่อ เสียนอีเฮมากินของง่ายนำคุณพ่อครับ เอฟ ซี มื้อนี้
มันเหมาะคักเนาะ
เหมาะคักเลยครับ
อืม
อืม
คุณพ่อโทร
โทษ
นำด่วนว่า
มา
มีเรื่องชี้แจงเรื่องเลขล่างให้เอฟ
เออแม่นแม่น
ซี ฟัง
ครับ
เออเรียกลางเด้อ
ค่ะ
อ่าพ่อ
ที่เพิ่นบ่เข้าใจหลายคนอยู่
ค่ะ
เลยอยากชี้แจงแม่นบ่พ่อโอ
แม่นเพิ่นสับสนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
้ เอา
อืม
ค่ะเว้าง่ายคุณพ่ออ่านคอมเมนต์ เอฟ ซีนะคะ
แม่น อืม
เห็นแล้วก็เป็นห่วงว่า เอฟ ซี บ่เข้าใจก็หลาย ก็เลยโทรนำแอดมาใหม่
อืมมัน
สิเอาแบบละเอียดว่าซั่น
มันละเอียดละอ่อนละ
ค่ะ
คันหามันเป็นหยังมากก็จะให้เพิ่นได้ติเตียนเฮา
ค่ะ
หามันบ่ถูกก็ให้มันรู้จักว่าบ่ถูกไปรอดจังซี่นะ
ครับ ครับ
ค่ะพ่อ
อ่าสำหรับผู้บ่เข้าใจ
ของหมู่นี่เนาะ แม่น
อ่า
แต่ว่าก็มาเหมาะนี่อั่นแตะเก่ากันพวกลูกสิเรียกเขานี่
อื
ครับ
มันสิเป็นทุกเที่ย
ม
ควายก็ออกลูกหมาก็ออกสองแม่
เออแมวเถกมันบ่ออกดอกจังเฮียนมันมีแมวอยู่ตัวห
เออ
<chuckles>
นึงแมวเถก
ครับ โอ้คักคักมื้อนี้
<laughs>
ครับมื้อนี้นะครับ มาควายคุณพ่อออกลูกเมื่อคืนนี้
พอพอมันคักสิเดินี่
ครับบางเอียงก็พ่อบอก
อ่า อิหยังก่อนเพชรลำโขง
เพชรลำโขง
อืม
โอ้
แกนแชมป์มันนี่พอมัน
ครับเอา แล้วก็ควายเผือกที่
อืม
อ่าถ้าแอดวิไลไทยให้เบิ่งนะครับ อันดับสองของจังหวัด
งามบ่
งามด้วยพ่องามงาม
ตัวจริงมันงามได้เห็นบ่นั่นล่ะ
งามงามงาม
อันนี้ล่างแล้วพอเนาะ
อืมล่างล่าง
หาคุณพ่อสิมาชี้แจงแบบละเอียดค่ะ เพราะว่าอ่านคอมเมนต์แล้ว เอฟ ซี ผู้ที่
บ่เข้าใจกันนี่เด้
บ่เข้าใจกะหลายนะคะ
คันผู้เขาเจ้าเข้าใจเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยบ่หาแต่สอนหรอกรับตาก็ฮู้จักบ่ได้แม่นอยู่ผู้เขาเจ้าฮู้เนาะ
แม่นครับเอฟซี มีอยู่ว่า เอ้า คือว่าเลขติดหาคือมีติดหาตัวเดียว
อืมนั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะตัวมันสิออกว่าผมว่าพ่อเอามื้อนี้ให้คุณพ่อชี้แจงแถลงไข
อืม <coughs>
อย่างละเอียด
ค่ะพ่อ
ที่แกงมันก็ เลขเลขหลักเท่านี่คือให้เป็นหลักสิบไปเด้
หลักสิบล่างเนาะ
อืมหลักสิบล่างคือสามสี่เอ่อสามอิหยังก่อน
สามสี่ห้า
สามสี่ห้านี่เออ
ครับ
อ่ะเป็นหลักสิบล่างก็คือ
นี่ละ
เลขถ้าบ่ติดสามตัวนี้บ่ได้เงินที่คุณพ่อลงไปฮะล่ะค่ะ
แมนแมน อืมนี่ละ
มัน
แม่นครับ
ก๋วยเตี๋ยวอัน
เป็นหลัก
อันก๋วยเตี๋ยวเยอะๆตัวนี่
อ่า
แม่นใส่เนื้อเยอะๆสามสี่ห้า
<laughs> ใส่เนื้อเยอะๆโอ้ยเนี่ยเปื่อยน้ำเนาะ
ครับพ่อ
<laughs>
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
เออ
สั่งพิเศษรอเลย
เออ บาทนี้
ค่ะ
คือเลขวิ่งวันนี้ ที่แรกกันเขาวิ่งหากับหกกันบ่
ค่ะ
บาทนี้หกกันมาถือดับเหลือแต่หาเฮาเลขกว่าหมอหาตัวเดียวคือวิ่งหาตัวเดียวเรียก
วิ่งหาตัวเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
ก็คือเหลือหาเม็ดเดียว
เหลือหาเม็ดเดียว
เอาง่ายๆครับเอฟ
อืม
ซี คือแรกๆคลิปแรกพ่อวิ่งหากับหกมันก็ง่ายๆนะพ่อหกติดดับไปแล้ว
แมน ง่ายๆบาทนี้
เหลือห้าเม็ดเดียว
หาเนี่ยมันสิมาน้ำหมูสามสี่หาบาทนี่
ครับ
ค่ะ
แต่มันมาน้ำพี่น้องเขานี่ อ้ายใหญ่เขานั่นมันติดดับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมหก
โอ้
อ่าไงติดดับเรือเรือ
อืมก็เหลืออยู่พี่น้องเขาสามคนนี่แหละ
ค่ะ
เลยมาน้ำกันสนุกโลกไปตั้งไว้เป็นหลักสิบ
เอา เอ
ค่ะ
อ เอาให้คุณพ่อเสียดเอเฮงชี้แจง
อืม บาทนี้เลขดับมันนั่น มีตัวเอสบะ
เลขดับบ่พ่องวดที่แล้วบ่
มัน มันนี่ละดับอยู่นี่ดับนี่ละนี่ดับอยู่ในนี่มันมีอย่างของ
บ่ทันได้เขียนอยู่ดิพ่อ
มันมีเบิ่งดูเบิ่งเด้อ
ค่ะ
มันมีสองเห็นบ่
ค่ะสองค่ะพ่อ
มีหก
มีสอง มีหก
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีเก้า
มีเก้า
สี่ตัววะ
อืม
ค่ะ
นั่นละนี่ซุ่มดับดับบ่มีหน่วยบ่มีสิบในร่างแท้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ดับทุกหลัก
อ่าให้เข้าใจทุกหลัก
นะคะ
มันมีสองหลักเท่านั้นละบ่มีสามหลักดอกกันเนี่ย
ค่ะ
แม่นครับเพราะว่าเป็นลัง
อืม เป็นล่างมันก็ต้องมีสักสิบกว่าหน่วยเท่านั้น
สองหกเจ็ดเก้านี่คือดับ
บอกง่ายๆคือดับเลย
ทุกหลัก
อืม
บาท
บัดนี้
เอาให้พ่อชี้แจงได้พ่อ
เหลือจากเหลือจากเลขดับนี่เหลือหยังบัดนี่เหลือจากกันสี่ตัวไม่หยังแน่
มันเหลือหยังแมันบ่
ให้คิดเอาซะกันเขียนพร้อม สบายเป็นผู้คิดเอามันเหลือ
อืม
ให้หนูเขียนเนาะ
เออเขียนคิดลงดู
เหลือหนึ่งค่ะ
อ่าเอา
เหลือสาม
เออ
เหลือห้า
นั่นละ
เหลือแปด
หวยเหลือหัดไว้ สามสี่ห้าจะเขียนลงไหมล่ะ
โอ้ตัวนี้บ่เขียนบ่
ซุมมันมันตั้งไว้แล้ว
บ่หาเหลือแปด
ค่าหาที่แม่
อ๋อ
นั่นละ บาดนี้มันง่ายๆบาดนี้ เหลือจากสองหกเจ็ดเก้านี่คือหนึ่งสามแปดนี่เอามาใส่สามสี่ห้าตัวนี้
เอามาใส่สามสี่ห้า
อืมเอามาเป็นหลักหน่วยเขาเด้ออย่ามาเป็นหลักสิบดิ
ค่ะ เอามาเป็นหลักหน่วยเนาะตัวนี้
แมนแมน
ให้ยืนว่าเป็นหลักหน่วยเลยเนาะสัน
แมนแมนแมน
เป็นหน่วยล่างเลยเนาะ
เป็นหน่วยเป็นหน่วยล่างสุดมันนะ อันนี้เป็นหลักสิบล่างเอาให้สบาจัดให้เพิ่นจักเก้าคู่กันเดี๋ยวพ่อสิเป็นผู้ตัดในจักสองคู่หรอกให้เขาเจ้าเบิ่ง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจังอธิบายเนาะพ่อเนาะ
จัดจะกันเออ เขาเจ้าบ่เข้าใจเรื่องจับเลขใส่กันผู้เขาเจ้าบ่เข้าใจผู้เข้าใจก็คือว่าล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับพ่อเออ
มันก็คนมันก็หลายคนเนาะเบิ่งบนผู้เดียว
แม่นครับ
ค่ะ
อืม
ทั่วโลก
ว่าหลายอยู่ดิ
พ่อทั่วโลก ทั่วโลกเลยที่พ่อ
แม่นแต่นะ งวดไหนก็เขาแฮงเบิ่งหลายแล้ว
ครับพ่อ
จับใส่กันเลยเนาะพ่อเนาะ
จับตัว
ชุดเต็มชุดใหญ่เลย
แม่น
สามหนึ่ง สามสาม
แม่นแม่น เอานี่ซะบัดนี้เด้อเบิ่ง คือคือเรียกพ่อจัดไว้เห็นบ่
ค่ะ
พ่อบ่ได้จัดสามสี่ห้านี่เพราะว่า สูตรเทียมันจะเป็นเลขสามสี่ห้านี่มันเลขเลี่ยงบัดนี้
ค่ะ
สามห้าสี่เด้มันก็สิถือเพราะว่าสี่มันเป็นตัวต่ำ
อ๋อค่ะบ่เป็นหยังดอกค่ะพ่อเขียนไว้โลด
มันต้องเฮ็ดอ่ะ เออ อ่าท่านก็ได้ เห็นบ่เจ็ดแปดเก้าเก้ามันจะเป็นตัวต่ำ
ครับ
ค่ะ
อืม หนึ่งสองสามนี่สามเป็นตัวต่ำ
โอ
อื้ม
ครับพ่อ
เห็นว่าพ่อตั้งไว้คลิปในคลิปว่าสามห้าสี่เห็นบ่
ครับ
อืม เป็นตัวบ่เก่งมันต่อไป
ครับ
ค่ะ
มันก็ออกได้คือเก่าหั่นล่ะคันพี่น้องเขา
ครับ
เขาจะต้องมานํกันให้ครบสามกษัตริย์เขาคันบ่มาคันบ่มาคันบ่ได้มามันเครียดเด้หั่น
อืมครับพ่อ
ดีบ่ดีบ่มาทั้งสามบ่ได้คันบ่ได้มาตัวตัวหนึงมันเครียด
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะมา
เออนี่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 เป็นจังซี่
ให้คุณพ่ออ่าจับให้เบิ่งอธิบายให้ฟัง
เบิ่งมัน เห็นเห็นอยู่เนาะ เนี่ยกันจะว่าไว้ง่ายสรุปซะ ว่าไว้ง่ายว่า
ค่ะ
หลัก หลักสิบหลักสิบล่างรถเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บาทนี้หลักหน่วยล่างรถเนี่ยหนึ่งสามแปดเนี่ย
ค่ะ
อืม บาทนี้ คือเลข ห้าสี่สามนี่ตัวเก่งกว่าหมู่นี่คือห้า นี่
ค่ะ
ตัวเก่งกว่าหมู่ มันมีตัวเก่งตัวบ่เก่งอยู่เด้
ค่ะ
ครับพ่อ
เห็นว่าก็ได้มันบ่ทอกันดอกแต่ว่าซุมบ่เก่งนี่ก็
อืม
ก็มันแต่ว่าขี้ไล่นี่มันออกคือกัน
ครับแม่นครับ
ว่าถ้ามันมีอยู่นี่มันก็ออก
อ่า ฟังพ่ออธิบาย
บาทนี้ สองหก เจ็ดเก้านี่ คือบ่มีในบ่มีในร่าง บ่ว่าสิเป็นสิบเป็นหน่วยก็สร้างบ่มี
อ๋อ สองหกเจ็ดเก้านี่
บ่มีดับเลย
แม่นดับตัวเขาเอิ้นเรียกดับ
ครับ
นี่หมายถึงว่าบ่มี
ดับทั้งสิบทั้งหน่วย
แม่น บาดนี้เหลือจากซุมมันดับแล้วหนึ่งสามแปดนี่เอามาใส่อันนี้บาดนี้เนี่ยจากเอสบาเพิ่นจดไว้ให้แล้วนี่
ครับจับให้แล้ว
ค่ะ
จับไว้ให้แล้วนี่อืมเดี๋ยวมันเป็นสิละ
พ่อ อืม เอา
บาทนี้นะ อยู่นี่สิกลมมาจักสองคู่เด็ดๆที่ดอก
กลมพร้อมเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
แม่นกลมเลยมื้อนี้
กลมสักไอ้ก็เจ้าไปซื้อเลขล่างมันสิเบิดนี่จาก
แม่นครับพ่อ
มันจ่อแล้วล่ะ แต่ว่าสิเว้าความซื้อฟังรอด
เอา
คือหลักติดแปดนี่สิบ่กลมไปเด้อผู้ใดก็สิคิดออกกี่ดอก
อืม
มันบ่มีขาย
มันบ่มีขาย
แม่นแม่นกลมไปก็ซื้อบ่ได้
กลมไปก็ไล่ซื้อแต่ว่านี่มันก็สิแม่นก็แม่นความเขาก็สิคือสิแม่นความเฮาคือกันนั่นล่ะเนี่ย
แม่น
ก็มันแม่น
ไว้เฮาเฮ็ดก่อนเขา
อืมถ้าแปดมาเนี่ยมันก็สิถึกของเฮานี่ล่ะเนี่ยที่สิบ่กลมให้
อืมแต่ว่าพ่อสิบ่กลมมื้อนี้
บ่กลมดอกซุ่มนี่
กลมไปก็ไหลบ่อย
ไม่บ่อยบัดนี้ว่าโอ้ยไผก็ฮู้ดอกว่าแปดมันสิมีมันว่า
อืม
นั่นล่ะก็เลยให้เขาเจ้าไปให้คิดเอาซะ
ครับ
กลมซุ่มมันสิบ่มีแปดเพียตัวใดมันเจ๋งอยู่นี่สิบอกอืม
อืมครับ
เอา กลมไปเด้อ
ค่ะ
อ่ะพ่อ พ่อสิกลมตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหันเลขบ่ถึกทางกันนี่แม่
ครับ
บ่เห็นปานใดดิ
เอากลับกลับ
อ่ะพ่อ กลับมาจังจังให้กลมก่อนก็ได้พ่อ
เออเออเอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อีอีหยังนี่
สามสามครับ
โอ้สามสามกับเข้าเป่าที่เรียกเรียกมันเป่าดิเนาะ
ครับ
โอ้ย เป็นไปได้ดิพ่อ
เอา เอาติดหาไป
ติดหาพ่อ
แม่น
หาได้พ่อ
เอา หาหนึ่งกับหาสามไป
สองคู่บ่พ่อ
แม่น
อ่ะมาพ่อ
เพราะว่าติดเลขวิ่งเราเนาะพ่อเนาะ
เอามันติดเหล็กวิ่งเก่งไง
ครับพ่ออ่ะ
ค่ะ
อืม
มาเดี๋ยวสิกลมให้เดี๋ยว
แต่ว่าตัวตัวร่องเหล็กวิ่งคือสามเลย
ค่ะ
อืมแต่ว่าบ่เอาละมันติดหลายตัว
เอาหาสามก็หาหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เอากลมสองคู่
แล้วก็อธิบายอีกอันหนึงมานี่
ครับอ่าเลขวิ่งก็คือตัวเดียวเอฟ
อืมกลมเลย อืมอืมแม่นแม่นแม่น
ซีอ่าพ่ออ่าอธิบายต่อพ่อ
สิเว้าหนึงบัดนี่ สิเว้าอีกคู่หนึงได้มันจะตกค่ากันอยู่ คือ สามสี่ห้านี่มันเป็นหลักสิบนี่นี่
ค่ะ
ครับแม่นครับพ่อ
หันในเนี่ยเขาเอาหาสามนั่นสิ เพราะว่าสามตัวนี้มันก็เป็นหลักสิบคือกัน
แม่นครับพ่อ
มันแย่งกันมาดิเพราะฉะนั้นเลขตัวนี้ถ้าจะซื้อหาสามต้องซื้อสามหาน้ำเนี่ยตัวเดียวเฉพาะตัวเดียวเนี่ยคู่เดียว
เฉพาะตัวเดียวให้กลับน้ำแน่
ค่ะ
ให้กลับน้ำแน่ ซุ่มมันนั่นเพราะเป็นหยัง
ครับเฉพาะหาสามสามหานี่ให้กลับ
แมนเพราะว่าเขาเจ้าเป็นหลักสิบ
หลักสิบด้วยกัน
อืมขันมาก หามากก็ได้สามมากก็ได้จริงๆนะนี่ล่ะมันยากมองนี่ล่ะ
อืม
คือตำแหน่งตำแหน่งสามกับห้านี่
ค่ะ
ไปอยู่ได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
แมนมันยากกันมากจากตัวใดสิจากใหญ่จากตัวใดจากน้อย
ครับ ครับพ่อเอาเอา
บัดเที่ยมันมานำกันต้องกลับ
แมน
ค่ะ
โอ้คุณ
แต่ส่วนมากมาดิเรียก
ค่ะ
ครับ
อยู่นี่ส่วนมากจากมา แล้วฉันบ่บ่กล้ากลมมาให้หรอก
อืม
อ่าคุณพ่ออธิบายละเอียดยิบเด้อครับ เอฟ ซี มือนี่แบบว่าหายของใจเลย เอาสองหกเจ็ดเก้านั่นก็คือดับไปแล้วทุกหลักนะครับ
ไป
เอฟ ซี
อา
บนสิกลมบ่ ไหน
ค่ะ พ่อพร้อมก็จัดโลดแหล้วค่ะพ่อ
ละ ไอ เอฟ ซี เข้าใจบ้านนี่
อ่า คุณพ่อว่าให้
อ่าครับ
เอฟ ซี เข้าใจ
อธิบาย
คุณพ่ออ่านคอมเมนต์แล้วก็ ฮ้วย คิดนำ เอฟ ซี ย้าน เอฟ ซี ไปซื้อบ่ถูก คุณพ่อก็เลยโทรนำนะคะ ว่าให้มาเฮ็ดคลิปสิอธิบายแบบละเอียดให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ เพื่อความเข้าใจเนาะ
อืม
ค่ะ ก็ได้เดินทางมาหาคุณพ่อนะคะ สรุปว่ามาเอาตัวเน้นน้ำพร้อมมาละค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าตัวเน้นเฮ้านะคะ เน้นไปที่หาหนึ่งกับหาสามเน้นสองคูเลขวิ่งฟันตัวเดียวค่ะ ฟันห้าตัวเดียวนะคะเอาคุณพ่อการันตีปานนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี คงจีอ่า มั่นใจอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณพ่อก็การันตีให้นะคะปานนี้แล้วนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อนะคะ
ครับ อ่าชัดเจนนะครับ คุณพ่อ
ค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
อ่าหวัด
ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีหวัดดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอให้ถูกโชคดีทุกคนเด้อ
ค่ะพ่อ ค่ะ